สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ IT น่ารู้ทีวีอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาไปเรียนรู้การสร้างและแชร์รูปภาพบน Google Photo นะครับหรือว่า Google รูปภาพ ปัจจุบันเนี้ยก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าใครที่ไม่รู้จักคำว่า Google รูปภาพหรือว่า Google Photo เพราะว่าเป็นแอปพลิเคชันที่เก็บรูปภาพได้แบบไม่จำกัด แล้วก็ในปัจจุบันเนี้ยสามารถที่จะดึงรูปภาพจาก Facebook มาเก็บไว้บน Google Photo ได้อีกต่างหากอันนี้ก็คือความสามารถของ Google Photo นั่นเองไปดูกันเลยว่าทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยเราก็สไลด์หานะครับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Photo ปัจจุบันนี้นะครับประมาณเดือนมิถุนายนนะที่ผ่านมาก็คือแอปพลิเคชันของ Google Photo ก็ได้เปลี่ยนรูปสัญลักษณ์ใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบในการทำงานเพื่อที่จะให้ดีขึ้นเลยประมาณนี้นะครับเมื่อเจอแล้วเราก็กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับปุ๊บหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นรูปภาพที่เราได้อัพขึ้นไปเก็บไว้บน Google Photo เสร็จแล้วผมจะสร้างอัลบั้มรูปภาพ การที่จะสร้างอัลบั้มรูปภาพได้นั้นรูปภาพที่เราจะสร้างอัลบั้มได้นั้นจะต้องถูกอัปโหลดขึ้นไปเก็บไว้บน Google Photo เรียบร้อยแล้ว การเช็คนั้นเช็คลักษณะไหนนะครับว่าอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยหรือไม่นะก็มากดดูที่รูปโปรไฟล์ของเราในส่วนนี้นะครับมุมเนี้ยกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะก็จะมีในส่วนคำว่าการสำรองข้อมูลเปิดอยู่อะไรประมาณนี้ในส่วนนี้จะบอกว่าสำรองข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้จะโชว์ในส่วนนี้นั่นเองแต่บนโทรศัพท์ของผมเนี่ยผมสำรองข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็ไม่เป็นไรโอเคเนาะก็กดออกไปข้างนอกนะครับเสร็จแล้วนะก็มาดูในส่วนนี้ผมจะสร้างอัลบั้มรูปภาพในส่วนนี้ก็ให้ทำการกดรูปภาพรูปแรกค้างไว้เสร็จแล้วก็สไลด์ไป สไลด์รูปภาพลงไปข้างล่างนะครับอันนี้เกินแล้วเลื่อนกลับไปนะปุ๊บปุ๊บเลื่อนกลับไปนะอันนี้คือกดรูปภาพแล้วก็สไลด์เลือกรูปที่เราต้องการสร้างเป็นอัลบั้มหนึ่งเรื่องในส่วนนี้นะครับผมเลือกลักษณะนี้นั่นเองพอเราเลือกรูปภาพเรื่องที่เราต้องการที่จะสร้างเป็นอัลบั้มเก็บเสร็จแล้วก็มากดที่ปุ่มบวก กดที่ปุ่มบวกหนึ่งครั้งเสร็จแล้วก็มากดที่อัลบั้มหนึ่งครั้งปุ๊บ ระบบก็จะโชว์ลักษณะนี้ขึ้นมาทันทีเลย เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราทำการพิมพ์ชื่ออัลบั้มในช่องนี้ ในการพิมพ์ชื่ออัลบั้มในช่องนี้ผมจะใช้เสียงเอาในการพิมพ์นะครับ ก็คือจะไม่ใช้แป้นพิมพ์เนี่ยวิธีการก็คือจะสังเกตเห็นรูปไมค์ในส่วนนี้ ถ้าใครไม่มีรูปไมค์ในส่วนนี้ก็คือสามารถที่จะพิมพ์บนแป้นพิมพ์นี้ได้เลย ในส่วนนี้ผมมีรูปไมค์ผมก็จะกดที่รูปไมค์หนึ่งครั้งนะครับ3 กรกฎาคม 2563 เป็นวิทยากรการฝึกอบรมการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ผ่าน Google Classroom ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอจุน อำเภอจุน จังหวัดพะเยา เสร็จแล้วนะครับก็กดที่ตัวหนังสือเพื่อที่จะแก้ไขนะครับส่วนที่ไม่ถูกต้องเคาะเว้นนะครับ ตัวนี้ซ้ำกัน <laughs> ผมพูดอำเภอจุน2ครั้ง ก็คือล้นเราก็ ปรับแต่งนะครับข้อความ นะเนี่ยนะครับเราก็ปรับแต่งข้อความให้ได้ตามที่เราต้องการอันไหนผิดอันไหนเว้นช่องว่างเราก็ทำการเว้นช่องว่างให้ดูสวยงามนั่นเองนะครับเนี่ยช่องอาจจะเล็กข้อความเราอาจจะเยอะอะไรประมาณนี้เราก็ลากไปตำแหน่งที่ต้องการที่จะแก้ไขนั่นเองพอเราได้ชื่อเรื่องตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับชื่ออัลบั้มตามที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือกดเครื่องหมายถูกกดเครื่องหมายถูกตรงนี้หนึ่งครั้งฟึ้ง <laughs> เท่านี้เองนะครับในการสร้างอัลบั้มเรียบร้อยแล้วนะเราก็สามารถที่จะแชร์ไปไหนมาไหนได้แล้วโอเคเนาะขั้นตอนต่อไปนะครับก็ย้อนกลับไปกดที่ลูกศรย้อนออกไปเลยนะครับฟึ้ง เรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะดูว่าอัลบั้มที่เราสร้างไปอยู่ตรงไหนให้เรามากดที่คลังภาพข้างล่างตรงนี้นี่ กดหนึ่งครั้งนะครับฟิง ระบบก็จะโชว์อัลบั้มที่เราสร้างเราก็สไลด์ดูได้เนี่ยเป็นอัลบั้มที่ผมได้สร้างไว้ในแต่ละเรื่องนะครับในส่วนเนี้ยก็จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองก็จะเป็นสัดส่วนนะในการจัดเก็บตัวเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยก็คือ3กรกฎาคมเป็นวิทยากรการฝึกอบรมการจัดการเรียนการสอนนะครับในอัลบั้มก็ระบบจะโชว์ก็คือชื่ออัลบั้มในส่วนเนี้ยนะครับแล้วก็จำนวน รูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอที่อยู่ในอัลบั้มก็จะโชว์ว่ามีจำนวนกี่รายการอย่างนี้เป็นต้นในทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะแชร์อัลบั้มรูปภาพนี้ไปยัง Facebook หรือว่าไปยัง Line หรือว่าแชร์ไปยังรูปแบบอื่นๆเราก็สามารถทำได้ดังนี้นะครับคือกดเข้าไปที่อัลบั้มรูปภาพที่เราต้องการแชร์นั่นเองอย่างเช่นผมต้องการแชร์อัลบั้มรูปภาพ3กรกฎาคมโครงการส่งเสริมคุณธรรมนำชีวิตเนี่ยไปยัง Facebook ยกตัวอย่างนะครับผมก็กดเข้าไปที่อัลบั้มเนี่ยนะครับปิ้ง กดเข้าไปขั้นตอนต่อไปก็คือมากดที่ปุ่มแชร์ตรงเนี้ยนะครับปุ่มแชร์กดหนึ่งครั้งนะครับปุ๊บ ระบบก็จะโชว์ลักษณะนี้นั่นเองระบบจะโชว์ว่าอนุญาตให้โฟโต้เข้าถึงรายชื่อผู้ติดต่อไหมอะไรประมาณนี้เราก็ทำการกดคำว่าอนุญาตบางเครื่องจะไม่โชว์ลักษณะนี้ก็ไม่เป็นไรแต่เครื่องผมเนี่ยระบบจะโชว์ลักษณะนี้นั่นเองก็กดที่อนุญาตเรียบร้อยต่อไปนะครับในส่วนนี้ผมจะแชร์ไปยัง Facebook ก็จะมีสามารถที่จะแชร์ไป ยัง Facebook Line นะครับก็สามารถที่แชร์ไปได้ในส่วนนี้ผมจะแชร์ไปยัง Facebook ก็ไปที่ฟีดข่าวเลยนะตัวเนี้ยก็กดที่ปุ่ม Facebook ฟีดข่าว ปุ๊บระบบก็จะโชว์ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับสร้างลิงก์เพื่อแชร์ตัวเนี้ยก็ให้ทำการกดที่ปุ่มสร้างลิงก์ในส่วนนี้ได้เลยกด1ครั้งนะครับ ระบบก็จะขึ้นคำว่ากำลังสร้างลิงก์ตัวเนี้ย สร้างลิงก์อัลบั้มในส่วนนี้ได้กำลังแชร์ไปฟีดข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับระบบก็จะเปิดหน้าต่างFacebook ขึ้นมาทันทีเลยก็จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองเสร็จแล้วถ้าเราต้องการเขียนอะไรเพิ่มเติมในส่วนนี้ก็สามารถที่จะเขียนบน Facebook ของเราได้นั่นเองพิมพ์รายละเอียดเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะในส่วนนี้ผมไม่ต้องการที่จะพิมพ์เพิ่มเติมก็มากดที่คำว่า post ได้เลย กดปุ่ม post นะครับ นี่ก็เรียบร้อยในการแชร์อัลบั้มในส่วนนี้นะครับไปยังFacebook ของเราทีนี้ถ้าผมต้องการที่จะแชร์อัลบั้มตัวนี้ไปยัง LINE ทำอย่างไรวิธีการก็คือมากดที่จุดไข่ปลาจุดตัวนี้นะครับจุดตัวนี้ปุ๊บกด1ครั้งนะครับจะมีคำว่าแชร์ปุ๊บกดที่คำว่าแชร์เสร็จแล้วเราก็เลื่อนหาสไลด์หานะครับไลน์ตัวเนี้ยนะครับของผมเนี่ยมืดๆหน่อยไม่ขึ้นปกติแล้วไลน์จะขึ้นสีเขียวนะครับแต่ตัวเนี้ยมืดๆผมก็กดที่ไลน์ตัวเนี้ยนะครับระบบก็จะเปิดหน้าต่างมาที่ไลน์ทันทีเลยเราก็หาชื่อ เพื่อนนะครับหรือว่าชื่อห้องกลุ่มที่เราต้องการแชร์บนไลน์นะสมมติว่าผมต้องการแชร์มาที่ชื่อว่า IT น่ารู้ตัวเนี้ยผมก็กดเลือก IT น่ารู้เสร็จแล้วก็มากดที่คำว่าแชร์บนไลน์ตรงเนี้ยนะครับหนึ่งครั้งปุ๊บ ระบบก็จะโชว์ลักษณะนี้ที่ไลน์นะครับโชว์ลิงก์เสร็จแล้วบนไลน์ตรงนี้ถ้าเราต้องการที่จะพิมพ์บอกรายละเอียดเราก็สามารถที่จะกดว่า รูปแห่เทียนนะครับเนี่ยรูปแห่เทียนพรรษา 2563ก็คือกดต่อท้ายแล้วก็พิมพ์ต่อท้ายลิงก์นี้ได้เลยนะครับลิงก์เนี้ยห้ามแก้ไขห้ามลบตัวใดตัวหนึ่งนะครับถ้าลบตัวใดตัวหนึ่งก็คือไม่สามารถที่จะเปิดดูรูปได้นั่นเองโอเคเนาะโอเคถ้าพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการกดที่รูปจรวดในส่วนนี้เพื่อที่จะส่งไปยังเพื่อนหรือว่ากลุ่มก็จะเป็นลักษณะนี้นั่นเอง3กรกฎาคมโครงการส่งเสริมเป็นต้นนะก็จะเป็นรูปลักษณะเนี่ยพอเพื่อนของเราได้รับเขาก็จะกดที่ลิงก์นี้ได้เลยหรือว่ากดตัวนี้ได้ตัวนี้ผมจะลองกดลิงก์ตัวนี้ดูนะครับปุ๊บ จะเป็นลักษณะไหนระบบก็จะเปิดหน้าต่างนะครับที่อัลบั้มรูปในส่วนนี้ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเห็นไหมการใช้หรือว่าการแชร์ Google Photo ไปยัง Facebook ไปยัง Line ก็ง่ายๆลักษณะนี้นั่นเองนะแล้วผมก็ย้อนออกไปนะครับกดที่ลูกศรย้อนออกไป ปุ๊บ ก็กลับมายังอัลบั้มรูปภาพ Google Photo ของเราย้อนออกไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับเป็นวิธีการแชร์อัลบั้มนะกรณีที่เราต้องการที่แชร์เป็นอัลบั้มอีกวิธีหนึ่งก็คือเราต้องการที่จะแชร์เฉพาะรูปใดรูปหนึ่งนะครับไปยัง Facebook หรือว่า Line ก็สามารถที่ทำได้นั่นเอง สมมติว่าผมต้องการรูปเนี้ยก็กดค้างไว้ที่รูปเนี้ยนะครับกดค้างไว้แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการแชร์ไป2-3 รูป 4-5 รูปก็แล้วแต่เราเอารูปเด็ดๆเนี่ยส่งให้เพื่อนทางไลน์อะไรเงี้ยเป็นต้น เราก็เลือกลักษณะเนี้ยพอได้รูปที่เราต้องการเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือไปกดที่ปุ่มคำว่าแชร์ในส่วนนี้นะครับ ปุ๊บ เสร็จแล้วก็เลือกรูปแบบแชร์ไปทางไหนนะครับ ก็จะมี Line Facebook Messenger อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเลือกรูปแบบการแชร์ได้ ในส่วนนี้ผมจะลองให้ดูวิธีการแชร์ไปยัง Line ก็กดที่แอป Line เลยนะ กดหนึ่งครั้งระบบก็จะโชว์ในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่ขนาดจริงหรือว่าสร้างลิงก์เป็นอัลบั้มอะไรเงี้ยเป็นต้น แต่ทีนี้เราต้องการที่จะส่งรูปเป็นรูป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 ไม่ต้องการที่จะส่งเป็นลิงก์หรือว่าอัลบั้มเนี่ยเป็นต้นขนาดนะครับในการส่งก็คือจะประกอบด้วยขนาดใหญ่ขนาดใหญ่เนี่ยพื้นที่ในการส่งจำนวน 5 รูปเนี่ยแค่ 3.0 เมกะไบต์แต่ถ้าเราใช้ขนาดจริงก็คือใช้พื้นที่ในการส่งรูปเนี่ย5รูปเนี่ยใช้พื้นที่ 28.2 เมกะไบต์ใช้พื้นที่เก็บเยอะเลยนะอันนี้ผมจะใช้ขนาดจริงเลยก็กดที่ขนาดจริงไปเลย 28.2 เมกะไบต์ถ้าหน่วยความจำของโทรศัพท์ของใครไม่เยอะก็ให้ใช้ขนาดใหญ่ธรรมดานะครับไม่ต้องใช้ขนาดจริงอะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะโอเคเสร็จแล้วพอระบบดาวน์โหลดรูปภาพตามที่เราเลือกไว้เรียบร้อยแล้วระบบจะเปิดหน้าต่างแอปพลิเคชันของ Line ขึ้นมาทันทีเลย เสร็จแล้วเราก็เลือกหาเพื่อนหรือว่ากลุ่มที่เราต้องการส่งรูปนั้นไปให้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือผมได้กลุ่มนะครับที่จะส่งไปก็คือเรียนรู้ทำช่อง YouTube อะไรเงี้ยเป็นต้นทดลองส่งในส่วนนี้พอเลือกเสร็จแล้วเราก็มากดที่คำว่าแชร์ข้างบนเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับ ฟึบ ระบบก็จะเปิดมาที่กลุ่มแล้วก็พร้อมกับส่งรูปภาพไปทันทีเลยลักษณะนี้เป็นต้นโอเคเนาะก็ง่ายๆในการแชร์อัลบั้มส่งไฟล์รูปภาพไปยัง Facebook หรือว่าไปยัง Line เนี่ยผมขอยกตัวอย่างการส่งรูปภาพไปยัง Line จาก Google Photo ส่วน Facebook ก็ทำลักษณะเดียวกันนี้นั่นเองโอเคถ้าเราไม่ต้องการใช้งานในส่วนนี้แล้วเราก็กดลูกศรออกไปเลย ย้อนกลับไปเลยนะแล้วก็ย้อนออกไปเลยนะครับออกจากแอปพลิเคชันรูปภาพของเราทันทีเลยอะไรเงี้ยเป็นต้นโอเคคิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยถ้าท่านใดเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะเพื่อที่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จัดทำสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ